เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าน้องแมวที่เราเห็นอยู่ตามข้างถนนนั้น ตัวไหนที่ไม่มีคนเลี้ยงหรือไม่มีเจ้าของ หรือที่เรียกง่ายๆว่าเป็นแมวจรจัดนั้น เขาหาอาหารกินยังไง ใช่แล้วครับ เขาตกปลานั่นเอง แต่การตกปลานั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะระหว่างที่เขาตกไปนั้น ปลาตัวใหญ่กว่าก็จะกินปลาตัวเล็กที่เขาตกขึ้นมา แต่นั้นก็ไม่ใช่ปัญหาของแมวนะครับ เนื่องจากว่าแมวนั้นมี skill ในการตกปลามาตั้งแต่เกิด เขาสามารถตกปลาได้เป็นโดยที่มนุษย์ไม่ต้องสอนเลยนะครับ แมวนั้นขึ้นชื่อเรื่องความอดทนเป็นอย่างสูงนะฮะ สังเกตแมวที่บ้านนะครับ ใครเลี้ยงแมวน่าจะรู้ดีว่าแมวนั้นมีความอดทนมากนะครับ เขาอดทนมากนะครับ เมื่อไหร่จะหยุดกินของคนอื่นเนี่ย ฮะ ไอตัวเล็กเนี่ย แมวกำลังจะตกปลา อุปสรรคในการตกปลานั้นมีหลายเรื่องมาก ไม่ว่าจะเป็นคันเบ็ดที่ไม่ค่อยมีแรงในการเหวี่ยงไปไกลๆ หรือปลาตัวที่อยู่ใกล้ๆ มักจะแย่งกิน การที่จะเหวี่ยงเบ็ดให้พอดีนั้น เป็นเรื่องยากมาก ที่จะกะจังหวะกะระยะในการ ไม่ให้มันโดนตัวเดิม ช่องว่างระหว่างปลาสองตัวที่อยู่ใกล้ๆกับเราตรงนี้ เป็นจุดที่ควรจะโยนลงไปให้ได้ แต่น้องแมวตัวนี้กำลังฝึกอยู่ ว่าจะกะน้ำหนักยังไงดี อาจจะต้องแบบ อ่า ประมาณนี้ก็ไปไม่ไกลอีก ที่เดิม จังหวะนี้โอเคมาก โอเคมาก แต่จะโดนแย่งกินไปอีกหนึ่งสองคำเหลือร้อยเดียว แทนที่จะได้สี่ร้อย และปลาที่ตกไปนั้น น้องแมวตกขึ้นมาไม่ได้กินเองนะครับ เขานำไปขาย โอ้โหหลุดอีก อืม เออ ปลาที่ตกได้นั้น น้องแมวนำมาเพื่อมาขายเป็นเงิน และนำไปซื้อปลามากินอีกทีหนึ่ง กด B เพื่อซื้อระเบิด <laughs> กินดีนักใช่ไหม กินดีนักใช่ไหม กินสิ กิน อืม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ กด B เพื่อซื้อระเบิด ข้างล่างตรงนี้อีกตัวหนึ่ง สวัสดีครับ ตรงนี้เป็นไง อือ <laughs> สะใจแมว อีกตัวหนึ่งตรงนี้ ไม่ถึงไม่ถึง ทำไมทำไมอ่ะฮะ อย่าอย่านะ อย่ากิน ตรงนี้ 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 อืม กินมาเลย อ่ะ ไล่ปลาที่เราไม่ต้องการออกไป ดีมาก ทีนี้ก็ตกปลาอย่างสบายใจ มากินหน่อยเร็ว ไม่มีเลยตรงนี้ ดู quest สิ Mustard Fish Mustard Fish คือตัวไหน กินมา กินมา ตัวไหนก็ได้ กินมาก่อน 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 เออ มาเยอะๆ มาเยอะเออสามร้อยห้าสิบ Kingfish Mustard Fish คือตัวไหนเนี่ย ตัวสีฟ้าสีน้ำเงินแน่เลย ใช่ไหมน้องแมว
ใช่แล้วครับ ผมมาตกปลาที่นี่ทุกวันเลยครับผม ตอนเช้าตอนเย็น บางทีผมก็เผื่อไปให้เพื่อนที่บ้านด้วยครับ
ตัวนี้ไปไกลๆได้ไหมเนี่ย หมั่นไส้เหลือเกินมา มา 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 ไปไหนละ แล้วกลับไปทำไม โธ่ นี่ไง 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 อือ เกะกะจริงๆ Cuttlefish ตอนนี้น้องแมวได้เงินมา หกพัน กว่าบาท แต่ปลาที่เขาต้องการคือ mustard fish ยังไม่ได้ ซึ่งน้องแมวก็ไม่รู้ว่าปลา custard fish คือตัวไหน คนเล่นก็ไม่รู้ แต่ตัวใหญ่นี้น่า น่า น่าจะขายได้หลายบาท แต่เราไม่สามารถตกได้เนื่องจากว่าเหยื่อของเรายังใหญ่ไม่พอ และนี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการตกปลาของแมว เมื่อปลามันหมดไปเราก็ทำการออกเกมเข้าใหม่ ทีนี้ปลาก็จะมาใหม่ mustard fish คือตัวไหนเนี่ย ตัวนี้แน่เลย ตัวที่มันขยันกินเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ปลา เพื่อมาเป็นเหยื่อล่อปลาตัวใหญ่ อ่ะฮะ อย่างนี้ เออ นี่แหละ อืม นั่นแหละก็จะได้มา อย่ากินตัวเองนะ <laughs> ได้แล้ว mustard fish ไปเลย แกไปนั่งอยู่ข้างหลังเลย นี่คือเทคนิคที่สอนกันมา รุ่นสู่รุ่น ของแมว ทีนี้ตัวใหญ่ใกล้ๆ ตรงนี้ มา มา นั่นแหละ เรียบร้อย อะไรเนี่ย เป็น minimap เปิดตามหาปลาที่หายากขึ้น คือปลามันจะเป็นเหยื่อไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดโดนกินในน้ำ ต้องตกขึ้นมาเพื่อให้เป็นเหยื่อก่อน แล้วถึงจะโยนไปใหม่ให้เป็นเหยื่อปลาตัวอื่น ว้าอยู่นานแล้วตัวนี้ <laughs> Clumper แปดร้อย ขอบคุณมาก ก็จะได้หมื่นหนึ่งแล้ว Swooper อยู่ไหนเนี่ย ตัวนี้เปล่า ตัวนี้ไม่ใช่ เฮ้ย แต่ว่าเราสามารถ อุ้ย round fin สี่ร้อย ขอเป็นเงินก่อนแล้วกัน ซื้อเบ็ดใหม่ กินมา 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 สิ กินสิ มากินสิ มากินสิ กินเลย ขอบคุณมาก มันต้องมีจังหวะในการเบรกกะ เหมือนเห็นแต่ไกลเลยนะตัวเมื่อกี้ เนี่ยความยากลำบากของแมวนะฮะ เห็นเขาน่ารักน่ารักแต่ชีวิตเขารันทดมาก กว่าจะหาอาหารกินได้แต่ละมื้อ ต้องตกปลาขึ้นมากี่ตัวถึงจะขายได้เป็นพัน เพื่อเอาเงินไปซื้อ ซื้อปลามากิน แล้ววิ่งหนีกันทำไมเนี่ย มีตัวใหญ่ไหมมีตัวใหญ่ไหมมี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 กินเลยกินกินกิน เอาไม่ได้ ต้องใช้เหยื่ออันที่แบบ เฮ้ยตัวนี้ไงตัวนี้ใช่ไหมแล้วมาเป็นเหยื่อได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อืมอ้าวตัวนี้ Swooper เก็บก่อน ได้หนึ่งพันโอเคไอ้หนึ่งหมื่นโอเคฮะ เบ็ด คันเบ็ดอันใหม่ ได้เบ็ดใหม่แล้ว powerful เลย กิน นั่นแหละ ทีนี้ตัวข้างล่าง ตัวข้างล่าง อ่ะฮะอ่ะฮะ อย่านะ ตัวอื่นอย่ามาแทะนะ นี่นี่นี่ข้างล่างนี่ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่กินกิน อืมอิ่มเลยตัวเดียว เท่าไหร่เนี่ย สองพันห้า นี่ไงนี่ไงมามา เออนั่นแหละ ข้างล่างมีอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เห็นอยู่ตัวใหญ่ โอ้โห ปลดล็อกเบ็ดใหม่ แสนแปดเลยเนี่ยจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อเนี่ย นะแพงขนาดนั้น เฮ้ยตัวใหญ่วิ่งผ่านไปเมื่อกี้ นี่นี่นี่มากิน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 เร็วมากินเร็ว <laughs> อย่าเมินสิ มากินมากินมากินนี่อยู่ใกล้ๆแล้วเนี่ย โธ่เอ้ยไม่สนใจ ติดจรวดได้ไหม เพื่อจะปาไปไกลๆเพื่อจะเจอตัวใหญ่กว่า อืมตรงนี้ไง หมดหมดพอดีเฮ้ยสีแดงเมื่อกี้ตัวสีแดง อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เก็บตัวนี้ปุ๊บตกต่อเลย ไกลมากเลยเนี่ย โอ้โหไปแล้วอะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ได้ อืมมากินมากินไม่มา อืม ไอตัวเล็กจะกินเหยื่อใหญ่ทำไมเนี่ย มาเร็วมาเร็วมาเร็วตัวนี้เออนั่นแหละ อย่านะตัวอื่นอย่านะ จะทำ quest เออกว่าจะได้ ฮ่าเรือได้เรือมาแล้ว <laughs> สามหมื่นห้าเลยเหรอ โธ่ไม่ต้องห่วงเจ้าแมวสามหมื่นห้าไม่ไกลเกินเอื้อม เมื่อได้เงินมาสามหมื่นห้าปุ๊บ เราก็เอามาซื้อเรือเพื่อไปตกปลา แล้วก็หาเงินไปซื้อไปตกปลาที่ดีขึ้น เราจะได้หาปลาที่แพงๆขึ้นนะเจ้าแมว โอเคฮะ นี่คือวันแรกสำหรับแมวตกปลานะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ก็มากินแล้วก็มากิน